กะขอสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านครับผม มื้อนี้กะลุงทองกะมานาคือเก่าพี่น้อง ฝนตกตลอดเลยครับผม บ่มีมื้อหยุดเลยพี่น้องเอ้ย จักมื้อใดเพิ่นสิเซาดอก เบิ่งมืดตึบอยู่พี่น้อง มื้อหนึ่งก็ตกลงมาแล้วเนาะครับผม พอเปียกเสื้อผ้านี่แหละพี่น้อง บ้านเพิ่นก็หายไปเนาะครับผม แต่มื้อวานนี่หนักเนาะครับ มื้อนี้ก็คงจะบ่รอดอีกแล้วเนาะพี่น้อง ก็คงจะหนักคือเก่าเนาะครับผม ข้าวลุงทองก็บ่ทันได้พอเกี่ยวดอกพี่น้อง ยังเขียวอยู่เนาะครับผมนี่ ยังเขียวอยู่ ก็อีกสิ้นเดือนพุ้นละพี่น้องเนาะครับผม ก็จั่งใดก็บ่เกินสิ้นเดือนเนาะครับผม สิ้นเดือนตุลาฮอดวันที่ 10 พฤศจิกาเนาะครับ ลุงทองก็เกี่ยวทุกปีก็วันที่ 10 แหละพี่น้อง ข้าวเพิ่นสิแก่แบบสมบูรณ์เลยนะครับผม ได้น้ำหนักเต็มนะครับผม นี่ ปีนี้ก็รู้สึกว่าสิแก่ช้าอยู่พี่น้องนะครับผม สิแก่ช้าอยู่ สิสุกช้าอยู่ จั่งของไอ้พี่เขยอยู่ฝั่งตะวันตกพู้นพี่น้อง ที่แนมไปเห็นเหลืองๆ พู้น นั่นเพิ่นสุกแล้วเนาะครับผม เพิ่นสุกแล้ว ก็เพราะว่าเพิ่นหว่านปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สุกแล้ว อยู่ฝั่งข้างล่างนั่นก็สุกแล้วเนาะครับผม พู้นเหลืองหมดแล้วพี่น้อง แนมไปเห็นเหลืองๆ นั่นแม่น แม่นหมดเลยแหละครับผม เนาะครับ สำหรับของลุงทองนี่ก็ยังเขียวอยู่พี่น้อง <laughs> ยังเขียวอยู่เนาะครับผม นี่ก็แปลกเนาะครับผม ข้าวผมมันยังเขียวอยู่ แต่ของเพื่อนบ้านเพื่อน หรือว่าของพี่เขยผมนั่น อยู่ฝั่งตะวันตกนั่น เหลืองแล้วเนาะครับ พอเกี่ยวแล้ว นี่ก็แปลกคือกันเนาะครับ ระหว่างเคมีกับอินทรีย์นะครับ แต่ของลุงทองก็ยังบ่ทันได้แก่เนาะครับ บ่ทันได้สุก ยังเขียวอยู่ หรืออาจสิเป็นกับการเกิดช้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเกิดหลังเพื่อนนะครับผม เพราะว่าทางเพื่อนนี่ได้น้ำเขื่อนนะครับผม ได้น้ำชลประทาน แต่ทางของลุงทองนี่สูงเนาะครับ บ่ได้น้ำนำเพื่อนเนาะครับ ก็รอแต่น้ำฝน นี่ก็รอแต่น้ำฝนอย่างเดียว ก็เลยบ่ทันได้แก่ บ่ทันได้สุกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ยังเขียวลุ่มอยู่พี่น้อง <laughs> สงสัยจะได้เกี่ยวพร้อมกับไอ้ข้าว กข 105 ละมั้งนี่พี่น้องเนาะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องเนาะครับผม ลุงทองก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ฝนตกตลอดเลยเนาะครับผม ตั้งแต่เข้ามาเดือนตุลานี่ตกเสมอครับผมพี่น้อง ตกตลอด โอ้ย นกเพิ่นก็ลงเขาเนาะครับผม นกพิราบพี่น้องมาเป็นพันๆ โตพุ้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เนาะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ขอฝากช่องน้อยๆ ของลุงทองไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านเนาะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ